สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันที่โจทย์เรื่องทศนิยมนะครับ หลังจากที่ผมได้สอนไป สี่รูปแบบนะครับ ก็มีการบวกการลบการคูณการหารของทศนิยมนะครับ ในหัวข้อที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโจทย์นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราเริ่มกันที่ข้อ1นะครับ ข้อ1เขาบอกว่า ตัวเลขที่ปรากฏนะครับ ตัวเลขที่ปรากฏตรงนี้นี่นะครับ อ่านว่าอย่างไรนะครับ ตัวเลขที่ปรากฏตรงนี้อ่านว่าอย่างไร วิธีการอ่านทศนิยมนะครับ สมมุติว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จุด แบบนี้สมมุตินะ ข้างหน้าเนี่ยเราอ่านตามตัวเลขตามปกติของเราเลยนะครับ มีหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็ว่ากันไป แต่ตัวด้านหลังนี่ก็คืออ่านเรียงตัวนะครับอ่านเรียงตัว อ่านยังไงวิธีการโอเค ข้อนี้เขาบอกว่ามีเลข4แล้วก็จุดแล้วก็3แล้วก็6 1นะครับด้านหน้าเราก็อ่านตามนั้นเลยครับ4ครับ จุดเห็นไหมครับ 4.361 ข้อไหนครับ 4.361 คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่ แค่นี้ นะครับตัวด้านหน้าอ่านตามปกติตัวข้างหลังอ่านเรียงตัวเลย นะครับข้อ1เรียบร้อยไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้มาข้อ2นะครับ ข้อ2เขาบอกว่า เลข6เนี่ยเห็นไหมครับในจำนวนนี้มีค่าเท่าใด ถ้าเราดูเนี่ยเลข6มันอยู่ตำแหน่งที่ไหนครับทศนิยมตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3นะครับ คำตอบก็คือ 0.006 เหตุผลเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่3เห็นไหมครับ เลข6ก็มีค่าเท่านี้นะครับคำตอบก็คือข้อ งองูนั่นเองนะครับ ยากไหม ไม่ยากเนาะ ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่า ตัวเลข ใดในส่วนเห็นไหมครับในส่วนหลักพัน ถ้ามันอยู่ด้านซ้ายมาอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยหลักพันนะครับแต่ถ้าไปฝั่งนี้เราจะว่าส่วนหลัก สิบส่วนหลักร้อยส่วนหลักพันไปเรื่อยๆนะครับมีคำว่าส่วนขึ้นก่อนนะครับคำว่าส่วนหลักพันในที่นี้คือเลขอะไรครับ ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันคำตอบก็คือข้อ งองูนั่นเอง ไม่ยากนะครับผ่านไปทั้งหมด3ข้อนะครับมาต่อกันที่ข้อที่4นะครับเขาบอกว่าถ้าเขียนกระจายเนี่ยตัวเลขตัวนี้จะเขียนได้ยังไงนะครับกระจาย โอเค3อยู่ในหลักอะไรครับ3นี่อยู่ในหลัก10ก็คือ30 4อยู่หลักอะไร4หลักหน่วยก็4 0ตัวต่อมาอยู่ในส่วนหลัก10นะครับจริงๆมันต้องบวก0ส่วน10อย่างนี้นะครับ5อยู่ส่วนหลักร้อยก็ต้องเป็น5ส่วน100 1ตัวนี้ล่ะ1ตัวนี้ส่วนหลักพันก็1ส่วนพันนะครับถ้าผมเป็นเขียนเป็นเศษส่วนนะ แต่ข้อนี้เรามาดูซิว่าคำตอบ ผมขอเขียนตรงนี้อีกทีหนึ่ง0ส่วน10ก็คือ0อันนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ 0.05 อันนี้คือ 0.001 นะครับเราก็ดูในช้อยมีข้อไหนครับที่ตรงกับช้อยเรา30โอเค4โอเค แล้วก็มา 0.05 0.01 คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ กไก่นั่นเอง ยากไหมครับผ่านไปแล้วนะครับทั้งหมด4ข้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ